สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาพบกันกับโค้ชป๊อกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องความถี่ในการออกกำลังกาย กับคุณภาพในการออกกำลังกาย อย่างไหนเนี่ยที่มันสำคัญกว่ากัน ในจังหวะนี้เนี่ยที่ไวรัสยังระบาด fitness ก็ยังปิด ระแวงไปทั้งซ้ายขวาหน้าหลัง พ่อก็กลัวแม่ แม่ก็กลัวลูก ลูกก็กลัวเพื่อนเหมือนกัน ผมก็กลัวว่าหากเราไม่ได้ออกกำลังกาย เราก็จะดูเซ็งๆเนาะ เลยมานั่งทำพอดแคสต์รัวๆเนี่ย แต่ตอนเนี้ยที่ต่างๆหลายที่เนี่ย ตาม fitness ใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีการไลฟ์การออกกำลังกายเยอะแยะมากมายจะได้แก้ขัดกันไปก่อนนะครับ จริงๆก็เปิดดูได้ ส่วนผมคงไม่ได้ไปทางนั้น เพราะไม่ชอบเอาหน้าตัวเองขึ้นไปบนอินเทอร์เน็ตสักเท่าไหร่ เลยออกมาทางแนวที่ให้ความรู้จะดีกว่า อ่ะ กลับเข้ามาเข้าเรื่องกันดีกว่า อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นว่าวันนี้หัวข้อของเราก็คือ ความถี่ในการออกกำลังกายกับคุณภาพในการออกกำลังกาย อันไหนเนี่ย อะไรเนี่ยสำคัญกว่ากัน ทำไมเราถึงเห็นบางคนออกกำลังกายไม่ได้บ่อยมาก 2-3 วันต่อสัปดาห์ แต่กลับได้ผลลัพธ์ที่ดี กับบางคนที่ออกบ่อยๆ อาทิตย์นึงเนี่ย ไปอาทิตย์นึงเนี่ย5 วัน เราจะเข้า fitness เราจะออก fitness ก็จะเจอไอ้คนเนี้ยตลอดเวลา รู้จักไปหมด คนทั่ว fitness เนี่ยรู้หมดแล้วว่าเป็นใครสนิทกันมาก แต่ไม่เห็นร่างกายของพี่แกเนี่ย เขาจะเปลี่ยนแปลงสักที เคยเห็นไหมครับ ถ้าเคยเห็นเนี่ยลองพิมพ์บอกไว้สักหน่อย แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเทปนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องอาหารนะครับ เอาเฉพาะการออกกำลังกายเพียวๆมาวัดกัน ส่วนวินัยด้านอาหารเนี่ยค่อยมาพูดกันวันหน้า ความถี่ในการออกกำลังกาย คำนี้หมายถึงจำนวนครั้งในการออกกำลังกายของคุณ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย เราจะคิดเป็นสัปดาห์ หรือว่าต่อสัปดาห์ เช่น อาทิตย์หนึ่งไป1ครั้ง อาทิตย์หนึ่งไป3ครั้ง หรือ5ครั้งต่ออาทิตย์ ส่วนคุณภาพในการออกกำลังกาย หมายถึงการออกกำลังกายครั้งนั้นๆที่คุณทำมันพาคุณไปถึงจุดมุ่งหมายที่คุณต้องการในแต่ละครั้งหรือเปล่า พูดง่ายๆ คือในแต่ละชั่วโมงที่ไปเนี่ย แต่ละครั้งที่อุตส่าห์แต่งตัวแบกสัมภาระไป fitness เนี่ย ไปแล้วไม่เสียเที่ยว ถ้าถามผมว่าอะไรสำคัญกว่ากัน ผมก็จะตอบให้ตรงนี้เลยว่า มันแล้วแต่ครับ แล้วแต่อะไร แล้วแต่ว่าคุณมีเวลามากหรือคุณมีเวลาน้อย เพราะถ้าหากคุณมีเวลามาก คุณสามารถออกได้บ่อยครั้ง จริงๆแล้วคุณก็สามารถบรรลุเป้าหมายทั่วๆไปได้ คือพูดง่ายๆมีเวลาเยอะครับ ไปได้ทุกวันออกบ่อยๆ ส่วนถ้าคุณเป็นคนที่มีเวลาน้อย คุณจะต้องเน้นไปที่คุณภาพการออกกำลังกายมากกว่าเป็นสำคัญ ยกตัวอย่างง่ายๆ นายก ต้องการลดน้ำหนัก พร้อมกับมีหุ่นที่ดูดีด้วย อารมณ์แบบที่อยากได้กันทั่วไปครับ คือผอมด้วย แต่ดูโทนหรือว่าดูมีลายกล้ามเนื้อบ้างแบบดาราฮอลลีวูด คือคนนี้เขาอยากได้แบบเนี้ยนายกเนี่ย แต่นายกไป fitness นายกมีเวลาเยอะเลย 5 วันต่อสัปดาห์ แต่ทุกวันที่นายกไปเนี่ย นายกไปวิ่งบนลู่วิ่งวันละชั่วโมงครึ่ง 5 วันต่อสัปดาห์ จริงๆตัวอย่างนี้ไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ยกมาเวอร์เกินไปนะครับ คุณก็จะเห็นอยู่แล้วเวลาคุณไปตาม fitness เนี่ย ลู่วิ่งเนี่ยเต็มตลอดเวลา แล้วก็จะหน้าเดิมๆทุกเวลา ทุกวัน 5 วันเนี่ยเยอะมากนะครับ ลองคิดดูเล่นๆว่าตัวเราเองเนี่ย หรือคนรอบๆตัวเราเนี่ยมีสักกี่คน ที่ไปออกกำลังกายได้5วันต่อสัปดาห์ อ่ะเก็บไว้ก่อนนะครับ ก็คือนายกอยากมีหุ่นที่ดูดี ไป fitness ได้5วันต่อสัปดาห์ประมาณนี้ ส่วนคนต่อมานะครับ ชื่อว่านายขอ นายขอคนเนี้ยต้องการแบบเดียวกับนายก เดะเลย แต่ต่างกันตรงที่ว่า นายขอเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างยุ่ง ไม่ค่อยมีเวลาไปได้เต็มที่แล้วเจียดเวลามาได้เต็มที่แล้วเนี่ย แค่3ครั้งต่ออาทิตย์หรือ3ครั้งต่อสัปดาห์ แต่นายขอเนี่ย ศึกษาความรู้มาอย่างดี ดังนั้น3วันของนายขอเนี่ย จึงผสมไปด้วยการเวทเทรนนิ่ง ชั่วโมงหนึ่งและวิ่งต่ออีกครึ่งชั่วโมง อ่ะสังเกตว่า2คนนี้ต่างกันตรงที่ว่านายขอเนี่ยมีการ weight training ไปด้วยแต่มีการใช้ลู่วิ่งเหมือน แต่ไม่ได้ใช้นานเท่ากับนายก นะครับ เอาข้อมูลแค่นี้ก่อน คุณผู้ฟังตอบกันได้ไหมครับว่า ผ่านไป1ปีทำอย่างเงี้ยซ้ำๆๆๆไปเลยทั้งปี ใครจะมีหุ่นที่ดีกว่ากัน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะผมตอบให้ก็ได้ว่า นายขอแน่นอน จากประสบการณ์การทำงานในโลกของการออกกำลังกายมาเป็น10ปีนะครับ ผมไม่เคยเห็นใครที่วิ่งอย่างเดียว แล้วจะมีหุ่นที่ดีกว่าคนที่วิ่งแล้วผสมการยกเวทหรือการออกกำลังกายอย่างอื่นเข้าไปด้วย ด้วยเหตุผลที่ว่าการออกกำลังกายอย่างเวทเทรนนิ่งเนี่ย มีการใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนบนร่างกาย ดังนั้น ร่างกายทั้งตัวเนี่ยก็จะพัฒนาไปพร้อมๆกัน การวิ่ง เป็นการออกกำลังกายที่ดีเสียอย่างเดียว คือใช้แต่ขาเป็นหลัก ดังนั้นหากเราอยากให้ทั้งตัวเราดูดีเนี่ย การวิ่งผสมเวทเทรนนิ่งเนี่ยดูจะเหมาะสมกับเป้าหมายของตัวเองมากกว่า แบบนี้เราจึงเรียกได้ว่าเป็นการออกกำลังกายที่มีคุณภาพที่ดี ไปแล้วไม่เสียเวลา ใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่า ดังนั้นสรุปนะครับ หากคุณเป็นคนที่ไม่ได้ว่างทุกวันและมีเวลาจำกัด คุณต้องโฟกัสไปที่คุณภาพการออกกำลังกายในแต่ละครั้งให้มากขึ้น ให้มั่นใจว่าแต่ละครั้งเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆให้ปรับทัศนคติที่ว่า แค่ขยับเท่ากับออกกำลังกาย ใช่ไหมครับเคยได้ยินไหมในทีวีเนี่ย ตัดออกไปเลยเพราะประโยคนี้มันสามารถใช้ได้เฉพาะกับคนที่ว่างมากๆเท่านั้นแหละครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยได้เจอ ส่วนใครที่เป็นคนธรรมดาทั่วๆไปคนที่ยุ่งตลอดเวลาเหมือนกันกับผมเนี่ย คุณจงอย่าเสียเวลาไปกับการออกกำลังกายที่ไร้จุดมุ่งหมาย หรือ หากคุณจะทำเนี่ยคุณต้องตอบตัวเองให้ได้ว่า คุณกำลังทำอะไรอยู่ ในแต่ละเซสชันนั้นน่ะ คุณกำลังออกกำลังกาย ไปเพื่ออะไร หากคุณตอบไม่ได้ การออกกำลังกายครั้งนั้น อาจจะไม่ใช่การออกกำลังกายที่มีคุณภาพที่ดีนะ ขอบคุณทุกๆคนที่ฟังมาจนจบและพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ